สวัสดีครับบ่ายสามวันเสาร์ช่องเนชั่น rawangpaiกลับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการพระเครื่องของขลังครับ วันนี้มาพบกับแขกรับเชิญพิเศษในรายการ เป็นอีกหนึ่งในผู้นิยมสะสมพระเครื่องระดับศาสตราจารย์ขอแนะนำศาสตราจารย์ดรผดุงศักดิ์รัตนเดโชผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการและวิจัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหอาจารย์ฮะผมแนะนำอาจารย์ถูกนะฮะ
ครับ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ โหโทษแหมได้เห็นเห็นตำแหน่งทางวิชาการนี่ว่าอาจารย์สักหกสิบกว่าแล้วโทษปีนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่ฮะ
ปีนี้ก็สี่สิบสามนะฮะสี่สามสี่สี่แล้วครับ
โอ้โหฮะแล้วอาจารย์ได้ศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
ประมาณ สามเก้าย่างสี่สิบตรงนั้นนะครับ
โอ้โหถือว่าเป็นนักวิชาการรุ่นใหม่แล้วก็ไฟแรงนะฮะแล้วก็ตอนนี้อาจารย์เป็นผู้ช่วยอธิการบดีที่ธรรมศาสตร์
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วงานหลักๆของอาจารย์ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีงานสอนนะฮะงานสอนแล้วก็ทำวิจัย แล้วก็พอมีมีงานตำแหน่งบริหารมาด้วย ก็มาช่วยอธิการบดีเรื่องงานบริหารเรื่องดูแลเรื่องวิจัย ของมหาวิทยาลัยครับ
อ๋อ ครับ อาจารย์ก็รอบรู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรม
ครับครับ
อาจารย์จบวิศวะมาเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ผมจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมเครื่องกลจากพระจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมดปัจจุบันนะ
ครับ
แล้วก็จบปริญญาโทด้านวิศวกรรมเครื่องกลเหมือนกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็จบปริญญาเอกด้านวิศวกรรมเครื่องกลเหมือนกันที่ นางากะ University of Technology ที่ญี่ปุ่นนะฮะที่ทุนทุนรัฐบาลญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
ครับครับ
แล้วเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับอาจารย์ฮะ
เอ่อสัก สามสิบได้ไหมครับ
โอ้โหถือว่าเป็นอนาคตของชาติและวงการนักวิชาการอีกท่านหนึ่งของประเทศไทยโหนี่อาจารย์ถือว่าประสบความสำเร็จอายุน้อยมากเลยนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
จากนี้ไปก็เป็นช่วงวัยผลิตสร้างสรรค์ผลงาน
ครับ
รับใช้มวลชน
ครับ
รับใช้ สังคมและประเทศชาติ
ครับ
แต่เนี่ยนะฮะนี่ก็คือบทบาทหน้าที่หลักของแขกรับเชิญที่เราเชิญมาในวันนี้นะฮะแม้ว่างานหลักหน้าที่หลักเนี่ยคือเป็นนักวิชาการและนักบริหารอยู่ที่ธรรมศาสตร์ประจำที่รังสิตนะอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่างานอดิเรกของอาจารย์เนี่ยมีเวลาว่างอยู่บ้างยังมีนะอาจารย์ฮะดูอาจารย์อาจารย์เยอะ
พอมีครับ
นั่นคือเนี่ยนะฮะ การสะสมพระเครื่อง อาจารย์เริ่มสนใจมาตั้งแต่สมัยไหนฮะ
จริงๆแล้วเริ่ม มันสนใจมานานแล้วฮะแต่ว่าเก็บจริงจังมากในประมาณสิบสองปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
อ๋อ
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็เก็บบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ลง detail มาก
อาจารย์เป็นคนจังหวัดไหนฮะอาจารย์
สุราษฎร์ธานีครับ
อ๋อพังปักใต้ปักใต้นี่สุราษฎร์พระเกจิที่ชื่อดังนี่หลวงพ่อเลยฮะ
ครับ อย่างเช่นหลวงพ่อกล่อมวัดวัดโพ อ่าอะไร
อ๋อครับอันนี้สุดยอดปรมาจารย์เกจิยุคเก่าของ
ใช่ของสุราษฎร์
พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี
ครับครับ
แล้วก็ในทางธรรมะก็ไม่มีใครไม่รู้จักสวนโมก
ครับ
ของท่านพุทธทาสภิกขุนะฮะ
พุทธทาส ครับครับ
แต่ว่าอาจารย์ทั้งทางธรรมแล้วก็ทางวัตถุด้วยเลยคู่ขนานไปด้วยกันเลย
ครับ
อ่ะแต่วันนี้จะเน้นเรื่องของทางวัตถุมงคลเป็นหลักนะฮะ
ครับครับครับ
ก็ที่อาจารย์บอกมาเริ่มคือคือชอบมาชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือมันอยู่ในสายเลือดผู้ชายไทยส่วนใหญ่
ครับครับ ครับครับ
ยิ่งอยู่ภาคใต้นี่เข้มขนาดไหนฮะอาจารย์ฮะเรื่องพระเครื่องของขลังเนี่ย
ครับ
คนใต้เนี่ยฮะเขาชอบขนาดไหนฮะโดยรวมอะฮะ
คนใต้นี่ส่วนใหญ่จะ เกือบทุกบ้านเนี่ยบูชา หลวงพ่อทวดกับ หลวงพ่อคล้ายนะท่าที่ผมรู้
ถือว่าเป็นเป็นโอ้โหสุดยอดพระเกจินะฮะ
ทุกคนนะอย่างแม่แม่ผมนี่ก่อนนอนทุกวันนี่ก็จะสวดบูชาผมก็ได้ยินแต่เด็กนะ
อ๋อมันเหมือนปลูกฝังมาโดยโดยไม่เป็นทางการเนี่ยฮะ
นะครับ ครับครับ ครับครับ
เราก็ซึมซับเข้ามา
ครับ
แล้วก็เกิดความสนใจแต่เมื่อก่อนก็แบบ
ไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยเป็นก็เล่นสนุกบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่มาจริงจังเนี่ยต่อเมื่อจบเป็นด็อกเตอร์แล้ว
ครับครับ คือในในระหว่างเรียนก็สนใจนะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ มาเช่าหาอะไรเพราะอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
แต่ก็พยายามติดติดตามทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้อยู่
อ๋อนี่โลกออนไลน์สมัยใหม่
ครับ ครับครับ
ก็ทำให้ชีวิตเนี่ยสะดวกขึ้น
ครับ
นะฮะก็ติดตามทางอินเทอร์เน็ตแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะต้องเรียนเป็นหลักตอนนั้นจะจะจบด็อกเตอร์อยู่แล้วเนี่ยฮะ
ครับครับ ครับ
ต้องทำวิจัยทำข้อมูลทำวิชาการนี่นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วพอกลับมาเมืองไทย
ก็ก็เริ่มจริงจังแต่ก่อนหน้านั้นก็มีพระที่ที่บ้านเก็บไว้อยู่บ้างอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
อย่างหลวงพ่อทวดมันก็มีอยู่แล้วคนใต้ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาก็เริ่ม เริ่มหาญาติช่วง <laughs> ช่วงแรก
อ๋อตอนหลังก็มีมูลค่ามีราคามีการแลกเปลี่ยนด้วยโอ้โหเงินมากเลยนะฮะ
ญาติอา ครับ
และที่อาจารย์บอกว่าเริ่มจริงจังจริงจังเนี่ยหมายความว่ายังไงครับไปลงสนามไปตลาดพระไปซื้อขายแลกเปลี่ยนไปเช่าบูชามาหรือยังไงฮะ
คือเริ่มแรกเราไปที่คนรู้จักก่อนนะพวกญาติญาติทั้งหลายที่มีเนี่ยเราก็เริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มเริ่มตอนแรกก็ขอก่อน <laughs> ขอก่อน
<laughs> นี่สูตรสำเร็จเลยเริ่มต้นเซียน
อาอาศัยเป็นหลานลูกหลานอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่จะให้แต่ว่าในที่ให้มานะก็ส่วนใหญ่ก็พระเกเยอะนะ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ก็ธรรมดาเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนใหญ่พระให้พระฟรีเนี่ยมักจะเป็นพระเก๊
ครับครับ
นะอ่าแล้วยังไงต่อฮะ
ตอนหลังก็ ศึกษาเองก็ศึกษาเองเยอะๆก็ก็ก็ไปเริ่มเช่าแต่ก็ดูเจอเก๊เยอะเหมือนกัน
อ๋อตอนมือใหม่หัดขับหัดเช่าเลยนะฮะ
ครับครับครับ
ก็เจอต่อกลับมาโอ้โหคือเป็นของเก๊
ครับ ครับ
ของไม่แท้นี่นะฮะ
ครับครับ
แล้วยังไงฮะ
ตอนหลังก็ต้องศึกษาจริงจังก็คือพยายามเช่าองค์องค์ที่แท้ๆไว้ก่อน ทุกพิมพ์แล้วเราก็มาศึกษา
อ๋อ
แล้วก็ก็ปรึกษาผู้รู้หรืออะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำชี้แนะหรือเซียนที่เขาเชี่ยวชาญ
ครับครับ ครับครับ
แล้วไม่หลอกเราด้วย
ครับครับ
แล้วก็ไปเสาะแสวงหาดู
ครับครับ
อ๋อตอนแรกๆที่อาจารย์มาสะสมแล้วก็มาที่เขาเรียกว่าเล่นพระเล่นพระอย่างจริงจังเนี่ย อันนั้นเพราะอะไรฮะ
ก็พอได้พอได้ของจริงมาในมือระดับหนึ่งใช่ไหมก็แล้วเราก็เป็นเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องเริ่ม ออกโรงเองนะฮะตอนหลังก็ ก็หาได้หลายทางนะอันแรกก็คือจาก เพื่อนฝูงที่เขารู้ว่ามีแหล่งอยู่ที่ไหน
ครับ
ผมผมได้ผมโชคดีได้พระจากรังเก่าค่อนข้างเยอะ
หลังเก่านี่หมายความว่าไงอาจารย์ฮะ
พวกเก็บเก่าที่ว่าเป็นพระแท้
อ๋อพวกนักสะสมสมัยก่อนๆเนี่ยรุ่นคุณลุงคุณปู่เนี่ยแล้วเบื่อหรือลูกหลานไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอามาปล่อยเอามาขายอะไรเงี้ยนะ
ใช่พวกนี้จะได้พระสวยเยอะเพราะว่า
อ๋อ
อย่างพระสนามอาจจะเปลี่ยนมือกันมาเยอะพระสวยจริงๆจะอยู่ที่รังเก็บเก่า
อ๋อ อ๋อโอ้โหนี่เทคนิคนะเทคนิค
ครับครับ
เออในสนามนี่มันก็เปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาบางทีของที่สวยก็เจอเจอเขาตัด
ครับ ครับเขาเขาเขา
เอาเก็บไปเช่า เข้ารังเขาหมด
เขาเก็บมือแรกไป
อ๋อ
มือมือเก็บเก่าผมได้พระจาก รังเก็บเก่านี่เยอะ
โหมิน่าวันนี้ส่วนหนึ่งที่ ดรพดุงศักดิ์เอามาโชว์เนี่ยโอ้โหผมส่องดูแล้วนะ
ครับ
โอ้แบบสวยแบบกริบๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะฮะเนี่ยอย่างที่เอามาวันนี้ส่วนใหญ่นะเป็นหลวงปู่ทวดใช่ไหมฮะ
ครับเกือบทั้งหมดแล้วครับ
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แล้วก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ก็เก็บ
ครับ
นะฮะแต่หลวงปู่ทวดเนี่ยอาจารย์จะเน้นมากก็อย่างที่อาจารย์เล่าตั้งแต่เด็กๆแล้วผูกพันคุณแม่ก็สวดมนต์ไหว้พระก็อาราธนาหลวงปู่ทวดนี่แหละ
ครับ ครับครับ
คุ้มครองปกป้องคุ้มภัยให้กับลูกหลาน
ครับ
ทุกคนในบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยเก็บหลวงปู่ทวดเยอะมาก แล้วนี่ฮะที่อาจารย์เก็บเนี่ยคือเก็บแบบไม่ธรรมดาคือแต่ละชิ้นแต่ละเหรียญเนี่ยระดับแชมเปี้ยนโลกเลย
ครับส่วนใหญ่ก็
นะอาจารย์ฮะ
ส่วนใหญ่บางพระบางส่วนนี่เก็บมาก็
อืมเดี๋ยวต้องส่องนะอาจารย์
จะนำไปประกวดด้วย <laughs> ในบางครั้ง
โอ้โหนี่นี่นี่เหมือนชุบใหม่เลยอาจารย์ฮะแต่อาจารย์ยืนยันว่าเป็นของเก่าเลยกระไรเดิมๆเลยแต่เดี๋ยวจะคุยกับอาจารย์ให้มันลึกลงไปอีกนะฮะ
ครับ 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 ครับครับ
อาจจะก่อนอื่นเนี่ยมาคุยต่อเรื่องความสนใจ ก็เริ่มจากอะไรฮะตอนมาศึกษาเก็บสะสมอย่างจริงจังเนี่ยหลวงปู่ทวดนะฮะหรือทั่วทั่วไปฮะ
ก็
เก็บเกจิไหนเป็นพิเศษฮะ
หลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวด
อ๋อเริ่มจากหลวงปู่ทวดเลย
ครับครับ
อ๋อ
แล้วช่วงหลังก็ขยายไป อย่างพ่อคล้ายพ่อคล้ายนี่เก็บหลังหลวงปู่ทวดนิดหนึ่ง นะแล้วก็มา
วัดสวนขันนี่นะนครศรีธรรมราชก็ถือว่าเป็นยังไงอ่ะเป็นเทพเจ้าของชาวปากใต้อีกรูปหนึ่งเลยอ่ะ
ครับครับ ครับครับ ครับ แล้วหลังก็เก็บพวกพระคงพระเปิมนี่ผมก็ชอบ
อ๋อ อันนี้ทางเหนือเนี่ยฮะ
ครับครับ
นะฮะคนใต้ได้เก็บพระทางเหนือด้วยนะฮะ
ครับครับส่วนบางส่วนฮะเก็บมา
แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือพระทางใต้คือหลวงปู่ทวดกับพ่อท่านคล้าย
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจารย์ผมถามหน่อยอาจารย์ก็เรียนมาทางวิศวะทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมของความสมัยใหม่ของโลกทำไมมาสนใจเรื่องที่แบบ เป็นเป็นเนี่ยเป็นวัตถุมงคลเป็นเรื่องความเชื่อ บางคนจะมองเป็นเรื่องงมงายด้วยซ้ำไปนะอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรอาจารย์นะ
ครับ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  จริงๆเรื่องเรื่องการการเก็บเนี่ยมันหนึ่งเนื่องจากโอเคจาก พ่อแม่อยู่แล้วนะฮะที่ที่เรา ได้ยินได้อะไรมาแต่ส่วนหนึ่งคือผมเก็บเพราะ คือรักอ่ะแต่ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะก็คือ รักแล้วก็ไม่ได้ มองในแง่ของเรื่องงมงายอย่างเดียวผมผมมองในแง่ว่า ถ้าเราเก็บสิ่งของที่เรารักแล้วก็พระเนี่ยสร้างด้วยเจตนาที่ดี อย่างอาจารย์ทิมเนี่ยสร้างมาเนี่ยคือหลวงปู่ทวดสร้างมายุคก่อนเนี่ยไม่ได้เชิงพาณิชย์อะไรมากมาย
อืม ครับ
มาสร้างมาเพื่อแจก เพื่อทำบุญแล้วก็มาบูรณะวัดอะไรเงี้ยคือเจตนาที่ดีแล้วเราเก็บมาก็เหมือน
อ๋อ
ก็เหมือนส่งเสริมพระศาสนาใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ
มันเป็นความสุขเวลามาส่องพระสมาธิมันดี
ยังไงอาจารย์ฮะ
สมสมมติเราทำงานเยอะๆทำวิจัยเยอะๆเนี่ยมา
อ๋อ
เวลาเครียดหรืออะไรเนี่ยมาส่องพระมันทำให้เกิดสมาธิ
อ๋อนะ
เกิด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 เหมือนสมองได้
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
อ๋อพอพระอาจารย์เครียดนะเพราะเป็นวิศวกรบางทีโอ้แล้วบริหารอีกตอนนี้
นะผม ครับครับ ครับ
มีงานบริหารมหาวิทยาลัยอีก
ครับ
แต่ละวันแต่ละวันมีแต่งานและเรื่องหนักๆเข้ามา
ครับพอ
ใช่ไหมฮะ
พอส่องพระปุ๊บมันหายหมดนะฮะความเครียด
<laughs> ก็จะต้องมีแว่นกับพระไว้ประจำตัวเลย
ครับ
เวลานี้ ว่ามันรู้สึกต้องต้องชาร์จแบตแล้วมันโลแบตแล้วเนี่ยไปหลบมุมหน่อยอ่ะส่องดูนู่นดูนี่โอ้โหนี่เนื้อดีกระไหลเดิม
ครับ ครับ
โอ้โหนี่เส้นขนแมวเห็นเลยโอ้โหมันมันลืมลืมลืมความเครียดหรือความหนักของงานไปได้
ครับครับ ครับ
อย่างน้อยก็ชั่วขณะ
ครับ
อ๋อทำอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันครับทุกวันทุกวันครับ
ทุกวันเลย ถือเป็นเป็นเป็นงานอดิเรกที่ขาดไม่ได้
ใช่
คือเป็นเป็นการชาร์จแบต
ขับรถขับรถ ขับรถติดไฟแดง
แต่ขับขับรถอย่าไปส่องนะอาจารย์
ไม่ไม่ส่องแต่ติดไฟแดงนานๆก็เผลอ
ดูฮะข้อดีของการชอบพระเครื่อง
ครับ
เวลาติดไฟแดงบางทีไปพานด่า
นานๆมาก มันนานมากบางที
คนอื่นเขาอีกอะไรเงี้ยนะหงุดหงิดบางทีจะเร่งความเป็นโรคมะเร็งอีกไม่ดี
ครับ ครับครับ
อ๋อใช่ <laughs> ส่องพระ อ่ารถติดแล้วติดไปโอ้โหกำลังดูเพลินเลยนี่ส่องอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วมันช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้
อ๋อแล้วก็เป็นแบบนี้มาเนี่ยเล่นพระเลยชอบเยอะแล้วมันก็ดีนะ
ใช่ใช่ ครับ
เออแล้วได้ผลด้วยนะอาจารย์ฮะ
ได้ผลได้ผล
อ๋อ
คือคือเราบางทีสมองทำงานมากถ้าเราไม่มี เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ต้อง reset บ้าง ก็จะกลับมาแล้วก็เราก็ทำเรื่องใหม่มีสมาธิดีๆต่อผมมีสมาธิในการทำงาน
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย พระเครื่องก็ช่วยเนี่ยในเรื่องในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำ
อ๋อไปเป็นวิทยาศาสตร์ทางใจ นะเออ
ผมว่ามันจัดคลื่นสมองในคลื่นสมองมนุษย์เนี่ยทำงานโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งนั้นนะ
เออ
ถ้าเรามีสมาธิคลื่นสมองทำงานดีความคิดความอ่านอะไรก็ดีเฉียบดี
โอ้โหนี่ฮะมุมมองในเชิงวิศวะนี่ฮะจากอาจารย์วิศวกรวิศวกรรมเลยอาจารย์มันช่วยได้จริง
ครับครับ ครับ ครับ
เออคือเวลางานเนี่ยอาจารย์พดุงศักดิ์ก็แน่ละก็ต้องเททุ่มเททำงานเต็มที่เพราะงานเยอะด้วยภารกิจก็มากมาย
ครับ ครับครับ ครับ
เป็นความคาดหวังทั้งสถาบันทั้งลูกศิษย์แล้วก็ครอบครัวที่บ้านด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
เราก็ต้องทุ่มเต็มที่แต่นี่คือข้อดีนะการมีงานอดิเรกที่เรารักจริงๆสักอย่างหนึ่ง
ครับ
คืออาจจะไม่เป็นพระเครื่องเสมอไปก็ได้นะ
ครับครับ
บางคนอาจจะเก็บสแตมป์
ครับ
บางคนอ่าบางคนอาจจะเก็บเหรียญเหรียญกระสาบหรือแบงก์เก่าๆก็ได้
ครับ
หรือบางคนอาจจะเล่นกีฬาก็สุดแท้แต่แต่ของอาจารย์พดุงศักดิ์เนี่ย
ครับ
พระเครื่องเลยชอบเลย
พระเครื่องเลยครับ
แล้วมันได้ผลเลยผ่อนคลาย
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ชีวิตมีพลังมากขึ้น
ใช่ใช่
ทันที่เหนื่อยล้าห่อเหี่ยวบางทีก็เจอปัญหาเยอะอุปสรรคมากก็ธรรมดาของการทำงานและดำเนินชีวิตใช่ไหมฮะ
ครับ
พอมีพระเครื่องเข้ามาโอ้โหมันก็ชุ่มกระชวยยิ่งโหนี่เมื่อคืนเพิ่งได้ใหม่หมาดๆแชมเปี้ยนโลกสวยกว่าของเก่าอีก
ใช่
ลืมเรื่องงานหนักๆเลย
มันมีความตื่นเต้นตลอด
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเห็นบอกทุกวันนี้เก็บมากี่ปีแล้วนับนับเนี่ยกี่ปีแล้วฮะที่แบบจริงจังเนี่ยฮะ
ก็ก็เป็นสิบเพราะสิบสองปีนี่เก็บจริงจริงจังมาก
สิบสองปี ฮะจริงจังนี่คือเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยเดี๋ยวแพนเนี่ยของสะสมล้ำค่าของอาจารย์ผดุงศักดิ์นะฮะ
ครับ
ดูฮะ ไม่น่าเชื่อนี่นี่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยนะฮะเนี่ยแต่ว่า ท่านทำอะไรเนี่ยทำจริงจังเก็บพระก็เก็บจริงจังไม่ได้เก็บแบบขี้ๆนะโทษนะ <laughs> คือแบบแชมป์ๆเลย
ครับ
แบบโอ้โหแบบกระไหลเดิมๆกิ๊บๆลมดำก็เริ่มลมเดิมๆและกว่าจะเก็บได้แบบนี้เนี่ยต้องผ่าน การลองผิดลองถูกอันนี้สำคัญมากเลยนะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผดุงศักดิ์ผู้นิยมสะสมพระเครื่องระดับชั้นนำอีกคนหนึ่งของวงการนักสะสมพระเครื่องเมืองไทยโดยเฉพาะสายปากใต้แดนสตอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จะมีอะไรมาเล่าสู่ฟังและก็จะเป็นข้อแนะนำที่ดีให้กับนักสะสมพระเครื่องทั้งโดยเฉพาะมือใหม่ด้วยนะอาจารย์นะอ่ะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับครับครับ